เดิน บรรยากาศดีมาก สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะทุกคนมาค่ะวันนี้นะคะ ทุกคนเหมยอยู่ที่ไดโนคาเฟ่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เป็นร้านคาเฟ่ของเจ๊แฟวค่ะ เป็นยังไงล่ะบรรยากาศ ร่มรื่นมากค่ะทุกคนแล้วก็เนี่ยฟินกับบรรยากาศน้ำตกนะคะ อ่ะ มาวันนี้อาหารเช้า ทุกคนดู สั่งเป็นแจ่วนะคะ นี่นี่แจ่วแจ่ว ผัก แล้วก็มีปลาสวายนะคะ ชุดปลาสวาย จริงๆอาหารเมนูเขามีเยอะนะคะ แต่ว่าเหมยสั่งมาประมาณนี้เนาะอันนี้หมกไข่ปลานะคะ นี่ซัมนี่ล่ะ อยากกินอะไรบ้านๆแบบนี้จริงๆนะทุกคน เมนูอื่นก็มีนะคะ มีหลากหลายเมนูมากๆนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีเครื่องดื่มนะคะ เป็นคาเฟ่เนาะ มาทุกคน วันนี้ขออนุญาตจัดข้าวเหนียว ปั่นข้าวเหนียวพี่ร้อน อืม แบบ อร่อย อันนี้ส้มปลาสวายนะคะ อร่อยมากทุกคน เป็นเมนูที่มาที่นี่แล้วคือต้องกินอะแบบเนี้ย ต้มไข่ปลาเห็นปะ นี่ อืม อร่อยมาก อืม ใช้มือกินอ่ะ ฟินมาก อืม ได้ยินแต่เสียงน้ำตกเนาะ ฟินมาก มาพี่แปรตัวอีกคำหนึ่งมาแบบปิดคลิปละ เผ็ด โอเคทุกคน จะไปกินต่อหลังคลิปนะคะ ใครที่สนใจอยากมาเนาะ ไดโนคาเฟ่นะคะพิกัดถนนเส้นหลักเลยของกาฬสินธุ์นะคะติดกับเปรมสิริการค้านะคะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย